ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมเอาเพนียดเถนกวาดลานมาให้ชมกันอีกหนึ่งใบนะครับผมเป็นเถนกวาดลานอกไม้ประดู่ นะครับอกไม้ประดู่นะครับลายแกะลายหลังจระเข้นะครับกล้องเข้ามาด้านใกล้ๆนะครับนะแกะลายหลังจระเข้นะครับผมนะเวลาที่เรามองด้านนี้นะครับเหมือนกับหลังจระเข้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับนะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหมนะครับนะ ตรงท้ายนะครับแกะลายกนกลายไทยไว้นะครับงานส่วนใหญ่ของผมก็จะเป็นงาน แกะลายหลังจระเข้นะครับตรงท้ายนะแกะลายกนกลายไทยนะครับอนุรักษ์งานศิลปะของคนไทยไว้นะครับงานส่วนใหญ่ของผมก็จะเน้นเป็นพวกงานศิลป์งานแกะสลักงานลายกนกลายไทยนะครับผมนะตรงปลายชานนะครับนะก็แกะลายกนกลายไทยให้เช่นกันนะครับคันฟาดตบลงมาล็อกนะครับนะครับนะฮะล็อกนะครับผมนะแล้วก็แกะลายกนกลายไทยให้นะครับผมคันฟาดเหล็กนะครับเส้นเล็กนะครับนี่ทำจาก ก้านร่มนะฮะก้านร่มที่กันฝนเรานะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าปกตินิดหนึ่งนะครับตรงปลายชานนะครับตรงชานนะครับนะมีที่มีเข็มขัดรัดกิ่งไม้ให้นะครับผมสปริงควงชิดนะครับไม่ต้องกลัวโยกนะครับนะฮะนี่ฮะคอนเป็นคอนไม้สแกเครือเขาพันนะครับพันเข้าเนื้อเลยนะครับ นะส่วนลูกกงนะครับเป็นทรงดอกบัวแล้วก็มีที่รัดกิ่งไม้ให้ข้างละสองอันประตูเป็นประตูสไลด์ขึ้นนะครับ อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปให้ไปครั้งก่อนนะครับที่ผมเคยสอนไว้ว่าการที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับนะเขาจะขึ้นมารับคอนเห็นไหมครับนะ นะครับนะการออกแบบแต่ละแต่ลูกแต่ละลูกแต่ละใบของผมจะออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับนะ อันนี้ผมออกแบบมามาเพื่อให้เขาขึ้นมารับคอนเห็นไหมครับทีนี้เขาจะขึ้นมารับคอนเลยเห็นไหมครับนะนะแทนที่ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีคือคอนเขาจะตั้งโดเดเลยแต่ทีนี้คือเขาจะขึ้นมารับคอนนะครับนะนะ นะการออกแบบแต่ละครั้งเราก็ต้อง ออกแบบให้เขาได้ balance กันนะครับแล้วก็ต้องคำนึงถึงสัดส่วนด้วยนะครับนะอันนี้ความคันฟาดของผมนะครับความยาวอยู่ที่สามสิบเซนนะครับสองข้างตรงนี้มาก็จะเป็นหกสิบเซนนะครับหกสิบบวกตรงนี้อีกเก้าสิบนะครับนะเป็นเก้าสิบแล้วตรงท้ายอีกประมาณข้างละห้าก็ตกประมาณเมตรสิบนะครับผมนะลูกกรงกว้างอยู่ที่แปดนิ้วนะครับฐานล่างนะครับฐานล่างอยู่ที่แปดนิ้วนะครับนะลูกกรงความสูงอยู่ประมาณเก้านิ้วครึ่งหรือสิบนิ้วประมาณนั้นนะครับนะโดยคำนวณนะฮะ ส่วนส่วนคายนะครับเป็นขายสายบีบที่เราใช้ตกปลากันปกติทั่วๆไปตามแม่น้ำหรือตามอ่างนะครับนะคือเขาจะมีขนาดที่เส้นเล็กแล้วก็เหนียวแล้วก็ยังมีความที่ พรางตานกได้ดีนะครับผมแกนสปริงเป็นแกนสปริงคลึงกึ่งกึ่งให้นะครับนะ นะตรงปลายชั้นก็แกะลายกนกลายไทยตบกันมาปุ๊บล็อกเลยนะครับผมนะ นะครับมีที่มีที่บังคับคอนนะครับคอนเขาจะอยู่ลักษณะนี้นะครับผมทีนี้มาขึ้นคันฟาดกันนะครับ มี เอฟ ซี นะครับบอกว่าอาจารย์อย่าลืมสอนเจาะอกเพนียดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนกันนะครับสอนกันแบบยาวๆเวลาขึ้นขึ้นคันฟาดขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะ ขึ้นกันแบบนี้เลยลูดข่ายลงมานะครับผม แค่นี้นะครับนะระบบกลไกเขาจะง่ายมากนะครับนะ ทีนี้เราก็ลูดข่ายเข้ามานะครับเวลาที่เราแซนกิ่งมงกิ่งไม้เราลูดข่ายเข้ามาเก็บให้เรียบแค่นั้นเองนะฮะ คือคอนเขาจะโล่งไปเลยนะครับนกจะไม่ระแวงนะนกจะไม่ระแวงเพราะว่าข่ายเขามาถูกกองอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งไม้ใบหญ้าที่เราแซมเข้ามานะครับทีนี้คอนก็จะเหมือนกับกิ่งไม้ที่มันแตกออกจากกิ่งจากต้น ต้นไม้ที่เราไปตั้งนะครับมันจะเหมือนกับธรรมชาติมากนะครับนะ ซึ่งบางท่านนะข่ายเขาจะเต็มหน้ากระดานนี่เลยนะครับคือข่ายเต็มหน้ากระดานตรงนี้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นข่ายสั้นนะของผมจะเป็นข่ายคุมคอนนะครับของผมทำจะทำนี่คือข่ายคุมคอนแต่ถ้าเกิดเป็นข่ายสั้นๆนะครับ คือข่ายเขาจะมาอยู่ลักษณะนี้เป็นแผงเลยนะนกจะระแวงละนะนะครับอันนี้แต่ข่ายของผมนี่คือเก็บมาได้หมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าคอนจะติดอ่าข่ายจะติดตะคอนอะไรไหมนะครับเวลาที่เขาตบขึ้นมานะครับไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเกิดว่าเราเก็บให้เรียบข่ายจะไม่มีติดนะครับนะนะ นะครับนะเวลาที่เรามองเห็นไหมครับนะครับนะเวลาที่เรามองนะฮะคือกิ่งไม้ตรงนี้เราคือเราแซมหมดไปเลยนะครับแซมบังคัน แกนสปริงด้วยนะครับเราแซมบังไปหมดเลยนะครับนะนกเขาจะมองไม่เห็นละนะครับนั่นก็คือนั่นนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับมี เอฟ ซี หลายท่านแล้วก็มีลูกค้าหลายท่านแล้วก็จะมี ผู้ชมหลายท่านนะครับคือชมคลิปไม่ไม่หมดนะครับนะดูคลิปไม่หมดไม่ใช่คือดูคลิปไม่จบนะครับเพราะว่าในแต่ละคลิปแต่ในแต่ละครั้งที่ผมรีวิวนะครับผมก็จะบอกว่าราคาใบละเท่าไหร่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับผมถ้าหัวเศร้าด้วย สองร้อย บาทรวมส่งก็จะเป็น หนึ่งพันเก้า ร้อย บาทรวมส่งนะครับแต่ถ้าเพนียดอย่างเดียวก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง นะครับเพนียดอย่างเดียวคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งไม่ว่าจะเป็นคอนบนคอนกลางนะครับหรือจะเป็นเทนกวดลานนะครับไม่ว่าจะแกะลายกนกหรือไม่จะแกะลายกนกก็คือราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง นะแต่ถ้าเป็นลายหลังอ่าเป็นลายมังกรนะครับพญานาคสุวรรณหงส์หรือแกะลายนกนะครับจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับนะราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานแกะพวกมังกรพญานาคสุวรรณหงส์เป็นสองชานนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นของคุณธนาการนะครับส่งที่สุราษฎร์ ของคุณธนาการนะครับส่งที่สุราษฎร์ธานีนะครับนะลมพัดลมโยกไม่ต้องกลัวนะครับผมนะ แต่เวลานกเกาะปุ๊บลั่นเลยนะครับผมนะสลักเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนกับ พะเนียดคอนบนนะครับสลักของเขานะครับแต่ผมจะจะทำเหมือนกับพะเนียดของคนบนคอนบนนะครับเพราะว่าการทำงานของเขาจะไวกว่านะครับนะจะทำงานการทำงานของเขาคือสลักตัวนี้คือเขาจะไวนะตอบสนองไวไวมากนะครับเวลาที่นกเกาะนะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ นะครับนะผมขออนุญาตนะ นะฮะอาจจะเห็นเท้านิดหนึ่งนะครับต้องกราบขออภัยนะครับนะ แต่ปุ๊บลั่นเลยเห็นไหมครับนะคือเพราะคือระบบเนี้ยคือการทำงานของเขาจะไวมากและเห็นไหมครับว่าข่ายเขาจะไม่มีติดเลยเห็นไหมครับนะจะไม่มีติดนะครับคือเขาจะคุมเข้ามาเลยนะครับไม่ว่าจะกดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ช่างนะครับคือข่ายเขาจะคุมมาเลยนะครับนะเหมือนกับสวิงที่เราไปไล่จับตั๊กแตนอะไรพวกนั้นนะคือเขาจะเป็นถุงลักษณะนั้นนะครับคือเขาจะค่อม หรือคุมข่ายเข้ามาเลยนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าข่ายของใครที่ตึงๆนะครับแล้วทำอยู่แค่ครึ่งนะทำอยู่ทำอยู่แค่ครึ่งคันฟาดนะครับนะขออนุญาตนะครับนะข่ายที่ตึงๆแล้วทำอยู่แค่ครึ่งคันฟาดนะครับ ตบยังไงปุ๊บเขาก็ติดนะครับเพราะว่าเขาจะลูดลูดคอนมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเอาเอาความรู้เทคนิคประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะครับนะถ้าเป็นข่าย นะถ้าเป็นข่าย ถ้าเป็นข่ายตึงๆแบบ แบบนี้นะครับอยู่แค่นี้นะครับข่ายเราจะมัดอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับเพราะเนี่ยปกติครับทั่วไปเราจะทำถึงแค่ แกนสปริงนะครับหรือแกนคันฟาดเราถึงแค่ตรงนี้นะครับเวลาที่เราขึ้นคันฟาดปุ๊บเราจะต้องรูดเข้ามาใช่ไหมครับทีนี้ เวลาที่จังหวะที่เวลาที่นกเกาะปุ๊บเวลาตบนะครับข่ายเขาจะต้องรูดคอนเข้าไปใช่ไหมครับ นั่นแหละครับตรงนั้นนะครับบางทีมันจะติดนะครับฉะนั้น เปลี่ยนใหม่ได้เลยครับข่ายนะทำยาวคุมเข้ามาเลยครับทำยาวคุมถึงตรงตรงลูกกรงได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเขาเวลาที่เขาตบนะครับคือเขาจะมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเขาจะคุมมาเลยนะครับเขาจะไม่รูดข่ายนะครับนะเพราะข่ายอยู่ข้างล่างคอนนะครับนะนะข่ายอยู่ข้างล่างคอน นะครับแล้วข้อดีอีกอย่างเวลาที่นกติดปุ๊บเนี่ยคือเขาสามารถที่จะดิ้นได้เหมือนกับข่ายที่เราดักนกนะครับเห็นไหมครับเขาจะไม่ค่อยเจ็บค่อยช้ำเพราะว่าเขาดิ้นได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าข่ายที่คุมเลยตึงเลยก็ดีนะครับแต่ต้องเป็นตาข่ายตาเล็กถ้าตาใหญ่ปีกเขารอดได้เนี่ยโอกาสที่ปีกเขารอดมาหรือหัวเขารอดมาเนี่ยโอกาสที่ปีกนะฮะ จะถูกข่ายบาดเนี่ย เยอะมากนะครับนกดีๆที่เราไปตามต่อเนี่ยคือเสียเลยนะครับนะฉะนั้นนะใครที่ทำเถนอยู่นะครับก็ผมก็เอาเทคนิคแล้วก็ความรู้ประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะครับนะ นะให้ให้เขาคุมไปเลยนะครับนะให้เขาคุมไปเลยนะครับคุมลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะข่ายเขาจะไม่ติดละนะครับนะครับนะ เห็นชัดๆนะครับนะคือข่ายเขาจะไม่ติดก็ถือว่าเอาความรู้ประสบการณ์เทคนิคอะไรมาแบ่งปันกันนะครับผมสำหรับคลิปของผมก็จะเน้นเป็นการอ่า เอาความรู้ ประสบการณ์อะไรมาแบ่งปันกันนะครับผมนะ นะครับ น้ำหนักเบาครับผมอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ขีดนะครับนะนะ เบามากนะครับผมนะ การวางตำแหน่งคอนก็เช่นกันนะครับเราต้องคำนึงด้วยนะครับว่าความสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับนะ บางบางท่านก็สั้นอยู่เท่านี้นะบางทีมันก็สั้นเกินนะนกป่ามันก็ระแวงนะครับผมนะแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับนะที่ตั้งคอนนะครับนะ ผมจะทำตัวนี้ขึ้นมารับคอนนะครับเวลาที่เรามองไกลๆปุ๊บนะคือหรือเรามองใกล้ๆเนี่ยคือเขาจะ กลมกลืนไปเลยนะครับเวลาที่เราตั้งมีที่ตั้งคอนที่หรือที่มีที่รับคอนขึ้นมานะครับนะสลักก็สลักแบบปกติคอนบนทั่วไปนะครับผมนะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ <laughs> ดูคลิปให้จบแล้วค่อยมาถามนะครับนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับนะก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับนะแล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับที่ที่กดไลค์นะครับแล้วก็กดคอมเมนต์กันเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมครับสวัสดีครับผม